เลือกรูปโปรไฟล์ให้ได้เจ้าชายมาแต่งงานด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกรูปที่ มีความสดใสเป็นธรรมชาติค่ะ รูปที่ยิ้มให้ความรู้สึกที่ มีความสดใสนะคะ หรือว่าเลือกรูปที่แสดงถึงความเป็น เอกลักษณ์ของคุณค่ะ สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ ไลฟ์สไตล์ของคุณนี้ จะมองเห็นจากภาพได้นะคะ หรือว่าเลือก รูปที่มีคุณภาพดี คมชัด นะคะ เพราะว่า จะมอง เห็นว่าคุณนั้นเป็นคนที่ชัดเจนค่ะ เลือกรูปที่มีองค์ประกอบดึงดูดสายตา มีความน่าสนใจ คิดสร้างสรรค์นะคะ เลือกรูปที่แสดงบุคลิกของคุณ คุณอาจจะเลือกรูปที่คุณกำลังออกกำลังกาย ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกรูปโปรไฟล์ ให้ได้เจ้าชายมาแต่งงานเอาไปใช้ดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้เจ้าชาย ในเร็วๆด้วยค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามดร.ดาร์ลิ้ง ปิ๊งรักใหม่วัย 50 ด้วยนะคะ